เออคือว่าวันก่อนป้าดูข่าวมานะจ๊ะหนูชิกกี้ เธอควรจะระวังตัวไว้นะ เพราะว่ามีระเบิดแพร่กระจายไปทั่วเลยนะ คนในหมู่บ้านตอนนี้ก็กังวลกันมากเลยด้วย ยังไงก็ฝากเธอบอกหนูเอ็นเจด้วยนะจ๊ะ
ระเบิดแพร่กระจายไปทั่วเลยเหรอครับ ฟังดูน่ากลัวจังเลย เดี๋ยวไว้ถ้าเจอ เอ็น เจ เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับป้าติ๋มไม่ต้องห่วง
วิฮ่า
เอ๊ะ เมื่อกี้นี่เสียงอะไรนะเอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มันระเบิดไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ ทำไมมาอยู่กลางหมู่บ้านอย่างนี้ล่ะ ต้องรีบเก็บแล้ว เดี๋ยว ตรงนู้นก็มีอีกอันนึง อะไรกันเนี่ย ใครเอาระเบิดมาวางไว้แบบนี้ ถ้ามันระเบิดขึ้นมาน่ะแย่แน่เลย เดี๋ยวตรงนั้นก็มีอีกอันนึง แย่แล้ว อะไรกันเนี่ย เอ๊ะ เต็มไปหมดเลย
อืม
เอ๊ะ
มันเล่นยังไงนะ
เอ็น เจ
โอ้ยกินได้ไหมเนี่ย
เอ็น เจ
ฮะ
หลบออกมา
หวัดดีชิกกี้
เธอทำอะไรอยู่นะ
อ๋อ นี่เหรอ
แวก
เจ้านี่ไง เหมือนฟักทองเลยนะ
ไม่เห็นเหมือนเลยมันอันตรายมากนะ เอ็น เจ
ฮะ
เธอรีบส่งมันมาให้ฉันเร็ว
ทำไมอ่ะ
รีบส่งมาเถอะน่าเธอไม่รู้ใช่ไหมมันคืออะไรนะ่ะเจ้านี่มันคือ
ฮะ
TNT หรือก็คือระเบิดไงล่ะ
เฮ้ยจริงเหรอว้าย
ตามนั้นแหละ
ฉัน ฉันพยายามกินมันตั้งนานแน่
กินระเบิด
โอ้ย พอดีว่าฉันเจอมันอยู่หน้าหมู่บ้านนะ
ดีนะที่เธอยังไม่กินมันเข้าไปน่ะ
อืม
หืมใครมายืนข้างๆโอ้สวัสดีครับ
โอ้ย
โอ๊ยเฮ้ย
โอ้ยเนี่ยเห็นหลายรอบแล้วพยายามจะกินเนี่ย กินมากินมาเข้าไป กินมาได้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ก็พยายามจะกิน บ้าหรือเปล่าคนอะไรพยายามจะกินระเบิดเด็กเนี่ยแปลกชะมัดเลย
โอ้ยเขามองอะไรอ่ะชิกกี้
โอ้ยไปดีกว่ามีแต่พวกแบกเต็มไปหมดเลย
โอ้ย
เขาบอกว่าเธอพยายามจะกินมันจริงๆด้วย อย่ากินของที่มันแปลกๆสิ เอ็น เจ เกือบไปแล้วนะ
โอ้ยโอเค
ป้าติ๋มเพิ่งจะบอกฉันมาว่าช่วงนี้มีคนชอบเอาระเบิดไปทิ้งไว้ตามหมู่บ้านน่ะ
อืมอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่อันนั้นฉันก็ได้ยินเหมือนกัน
โอ้ย
ก็ตามนั่นแหละ เอ็น เจ ช่วงนี้หลายหมู่บ้านก็เจอระเบิดเอาไปทิ้งไว้ ต้องระวังตัวนะ เอ็น เจ
อืม
ถ้าเจอของแปลกๆก็อย่าไปหยิบอย่าไปจับล่ะ
โอเค
เธอรู้ไหมว่าเจ้านี่มันอันตรายแค่ไหนน่ะ
ไม่อะฉันไม่รู้เลย
โอ้ยถ้ารู้จะกินไหมเราถามแปลก
เฮ้ยเดินอยู่นั่นล่ะ เอาจริงๆฉันก็อยากรู้เหมือนกันนะว่ามันรุนแรงแค่ไหนเชียวทำไมถึงกลัวกันขนาดนั้นด้วย
ให้เห็นของจริงเลยน่าจะเข้าใจง่ายกว่าสินะ โอเค ก็ได้
อืม
ๆจัดไปเลยเอาให้หนักให้รู้เลยว่ามันน่ากลัวแค่ไหน
โอ้ยอะไรของพวกเขาเนี่ยไปกันเถอะ
<laughs> โอเคไปกัน
ว้าวหมอเหมงเลย
ที่นี่เป็นพื้นที่โล่งแล้วก็ห่างจากหมู่บ้านน่าจะปลอดภัยนะ
อืม
เอาละงั้นเรามาเริ่มกันเลย
โอเค
มันอันตรายมาก เพราะฉะนั้นอย่าไปลองเองที่บ้านนะ เอาละฉันจะเริ่มจากหนึ่งลูกก่อนนะ ฉันจะจุดมันด้วยไฟแช็ก พอฉันจุดแล้วเธอวิ่งเลยนะ
อืม โอเคหายห่วง
สาม สอง หนึ่ง ไป เอ็นเจ
โอ้ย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 นายก็จุดไวเกิน ว้าว
เป็นไงล่ะ
เป็นรูเบ้อเริ่มเลย
ใช่แล้ว
นี่ขนาดลูกเดียวนะเนี่ย
มันรุนแรงมากเลย
จริงด้วย โอ้ยเป็นหลุมเลย นี่แค่นิดเดียวเองนะ แต่ว่ามีแรงกว่านี้ไหมอ่ะ
แน่นอนถ้ายิ่งหลายลูกมันก็ยิ่งแรง
จริงเหรอ
ใช่แล้วแหละ เอ็น เจ
เฮ้ยไหนไหน
เธอเนี่ยนะ ฉันว่าเราควรจะมีสิ่งก่อสร้างอะไรสักอย่างนะ จะได้เห็นชัดๆว่ามันรุนแรงแค่ไหน
อืม
เอาเป็นว่าเธอช่วยสร้างบ้านสักหลังสิ เอ็น เจ แล้วฉันจะบึ้มบ้านเธอ
จัดไป เอาละฉันจะสร้างให้นายเดี๋ยวนี้ล่ะอืม
ดีมาก เอ็น เจ
สร้างบ้านนะละละสร้างบ้านให้บึมสร้างบ้าน เอาละสำเร็จเสร็จแล้ว เป็นไง
เจ๋งเลย เอ็น เจ ขนาดกำลังดี
อืม เรียบร้อย
ต่อไปให้เป็นหน้าที่ฉันเอง รอบนี้เราจะลองกันสักสิบลูก โอเค พร้อมหรือยัง
ฉันพร้อมแล้ว
และนี่คือ TNT สิบ ลูกปะทะบ้านไม้เล็กๆหนึ่งหลัง
เจ๋งเลย
เตรียมตัวระวัง ไป
โอ้ยวิ่งมาแล้วชิคกี้วิ่งมาแล้ว โอ้ยตายแน่เดี๋ยวก็ตายแล้ว โอ้ ว้าว
หายวับไปกับตา
เหลือบล็อกเดียวหลงเหลงเลย
โอ้ my god
สุดยอดเลยอ่ะ มันแรงมากเลยนะ
มันรุนแรงมากเลยนะ แต่ว่าทำไมยังมีบล็อกหนึ่งเหลืออยู่ตรงนั้นล่ะ
โอ้ย นั่นสิ ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่หมายความว่า ถ้าฉันไปยืนอยู่ตรงนั้นฉันจะรอดสินะ อืม
เธออยากลองไปยืนไหมล่ะแล้วเดี๋ยวฉันจุดระเบิดให้
วะ ไม่เป็นไรเอาไว้รอบหน้าดีกว่า เกรงใจ ขอบคุณนะ เอาล่ะไปต่อกันเลย
เอาล่ะ ต่อไป
อืม
เมื่อกี้นี้แค่สิบลูกเองนะ เอ็น เจ
ว้า
ต่อไปเราจะลองมากกว่านั้น
ว โอ้ย จริงเหรอยังเจ๋งเลย
แต่เธอต้องสร้างบ้านให้ฉันอีกรอบนะ
อ๋ออีกแล้วเหรอ
ใช่แล้ว ถ้าไม่มี target ก็ไม่มีความหมายนะสิ เอ็น เจ
โอ้ยโอเค รอแป๊บหนึ่งนะ โอ้โหยหลบหน่อยได้ไหมอ่ะ โถ่เอ้ย คนกำลังสร้าง
เอาโทษที เอ็น เจ
อืม โอเค เรียบร้อย เอาละชิกกี้ เสร็จแล้ว
อืม ดูเหมือนรอบนี้จะใหญ่กว่าเดิมนะ
อ๋อ ใช่แล้ว ยิ่งบ้านหลังใหญ่รับแรงปะทะได้ดีไงล่ะ
เจ๋ง เมื่อกี้นี้แค่สิบลูก รอบนี้เรามาลองร้อยลูกกันดีกว่า
อืม เป็นความคิดที่ดี เจ๋งเลย
โอเค set up เป็นการเรียบร้อย นี่คือ TNT หนึ่งร้อย ลูก
อืม
เอาล่ะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวฉันจะเข้าไปจุดเดี๋ยวนี้แหละนะ เอ็น เจ
ฉันขอลองจุดบ้างได้ไหมอ่ะ
เอาจริงเหรอ
ใช่
อ่ะ ก็ได้ ระวังตัวด้วยนะ
ว้าว thank you
ส่วนฉันขอไปอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆดีกว่า
เอ้า หมายความว่าไงอ่ะ เหมือนโดนทิ้งไว้กลางทาง เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะโอยไปสักไกลเลย
เอาล่ะถ้าเธอพร้อมแล้วก็จุดได้เลย เอ็น เจ
ได้เลย
ลุยเลยลุยเลย เอ็น เจ
ฉันจุดแล้วนะ
อย่าลืมล่ะจุดแล้ววิ่ง
ชึบ
วิ่งเลย
เฮ้ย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  โอ้โห
Oh my god
มาแล้วชิกกี้นายเห็นปะเนี่ยสุดยอดเลย หลุมอย่างใหญ่เลย
โอ้โหจริงด้วย
โอ้โหย
บัลเลอร์เลย
นี่แค่หนึ่งร้อยลูกแล้วเนี่ยไม่อยากถึงหนึ่งล้านลูกเลยอะโลกแตกไหมเนี่ย
มันรุนแรงมากเลย
โอ้ย
เห็นหรือยัง เอ็น เจ ว่ามันอันตรายแค่ไหน
อืมเห็นแล้วร้ายแรงมากเลย
ถ้าเยอะกว่านี้ก็คงใหญ่กว่านี้สินะ
โอ้ยน่ากลัวจังเลย
เอ็น เจ เรามาลองมากกว่านี้กันดีกว่า
ฮะ
ฉันหมายถึงฉันอยากลอง หนึ่งพัน ลูกน่ะ
โอ้ยชิกกี้โอ้ย โอ้ยนายเริ่มน่ากลัวมากกว่าไอ้ระเบิดนี่อีกนะชิกกี้มาอยู่แล้ว
<laughs> ห้ามไปไหน เอ็นเจ
โอ้ยไม่เอาอยากกลับบ้านนะ
เธอยังกลับตอนนี้ไม่ได้เธอต้องสร้างบ้านให้ฉันเดี๋ยวนี้
โอ้ย บ้าไปแล้ว
<laughs>
เอานี่เจ้าคนเถื่อนจะสร้างบ้านให้แล้วนะ
ขอบใจมาก เอ็น เจ
เฮ้ย
<laughs>
ต่อไปจะกี่ลูกแล้วเนี่ย
เราเริ่มกันที่หนึ่งแล้วก็ไปที่สิบลูก
อืม
จากนั้นก็ร้อยลูก
อืม
รอบนี้ก็ต้อง หนึ่งพัน ลูกนะเซ่
นะเอ้ยหนึ่งพันลูกเลยเหรอ
ใช่แล้ว
ว้าย
เอาล่ะฉันจะทำการติดตั้งระเบิดก่อนแล้วเรามาดูกัน เสร็จแล้ว
ว้าวเจ๋งเลยนี่มันใหญ่มากเลยชิคกี้
มันเยอะมากเลยอะ
เหลือแต่ประตูเองอะสุดยอดเลย
ข้างในก็วางจนไม่มีที่เลย เธอคิดว่ามันจะเป็นยังไงนะ เอ็น เจ
อืมสุดเกินจะจินตนาการเลยอะชิคกี้
นั่นสินะ ฉันอยากรู้แล้วว่ามันจะเป็นยังไง เรามาเริ่มกันเถอะ
อืม
เธอเป็นคนจุด ส่วนฉันจะไปหลบอยู่ไกลๆนะ เอ็น เจ
เฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วเหรอ
เอาล่ะ ฉันหลบอยู่หลังบังเกอร์เรียบร้อยแล้ว
เอ้ยแล้วฉันล่ะ
เธอก็รีบวิ่งมาให้ทันหลังจากจุดระเบิดแล้วกัน
เฮ้ยทำงี้ได้ไงอะ
เอาหน่อยนะ เอ็น เจ
เอ้ยเอาก็เอา
ลุยเลยลุยเลย เตรียมตัววิ่ง
ฮึบ
วิ่งเลย
เฮ้ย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  โอ้ยชิคกี้ โอ้โหนี่มันระดับอุกกาบาตแล้วเนี่ย
เกือบไปแล้ว
ใหญ่โตเลยชิคกี้ มาดูแล้ว เฮ้ยดูดิเกือบถึงนายเลย
มันมาไกลมากเลยอะ
น่ากลัวชะมัดเลยอ่ะ
เกือบโดนขาเราแล้ว
โอ้
โอ้ my
ว้าว
god
มันทั้งน่ากลัวแล้วก็น่าประทับใจเหมือนกันนะ
แต่อย่าลืมว่ามันอันตรายมากเลยนะ
เฮ้ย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 ไปดูตรงกลางกัน
นั่นสินะ ไหนไหนดูหน่อยสิ โอ้โห นี่มันเหมือนอุกกาบาตชัดๆ ลงไปลึกมากเลยอะ
ใช่เหมือนอุกกาบาตลงเลยอ่ะ
ลงมาดีๆ เอ็น เจ ระวังสะดุด
ว้าว
สุดยอดไปเลย
ฉันรู้แล้วว่ามันน่ากลัวแค่ไหนอ่ะเจ้าระเบิด ที เอ็น ที เนี่ย
เธอได้เรียนรู้แล้วสินะว่ามันอันตรายมาก
อืม
ดีแล้ว
ต่อไปนี้ฉันคงไม่กล้าจับมันแล้วล่ะเฮ้ยถ้าเกิดฉันกินมันไปแล้วก็
อ๋อ
ตายแง่แก
ระเบิดในท้องแต่วันนี้สุดยอดไปเลยนะ
เฮ้ย สุดยอดไปเลย
อยากรู้จังว่าหนึ่งหมื่นลูกจะเป็นยังไงน่ะ
นะหมายความว่าอย่างไงอะชิคกี้
ฉันกำลังสนุกเลยนะเอ็นเจ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่อยู่แล้วอยากกลับบ้าน
เอาเอาอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันนะครับทุกคน
อืม
ถ้าใครอยากให้พวกเราทดลอง หนึ่งหมื่น ลูก พิมพ์ว่า TNT หนึ่งหมื่น ลูกไว้ในใต้คอมเมนต์เลย ถ้าเยอะพวกเราจะมาทำให้ดูนะครับ
อืม
โอเค ไว้เจอกันใหม่ในการผจญภัยครั้งหน้า
ไม่บา
บ๊ายบาย
ย แล้วเจอกันใหม่นะโอ๊ยชิคกี้ฉันฉันเดินไม่ได้โอ๊ยชิคกี้อย่า
ฮัชเชบ นี่แน่
โอ้โหเกือบไปเลย บ้าเอ้ย